ขอเปิดกล้องใหม่เนาะ
น้องนอน
อะไร
อย่าให้ดูหน้าน้องนะคะ
ดูหน้าน้องดิ น่ารักมาก ไปเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะ อยู่ดี ถ้าลง มาลงฝากลงมาด้วยนะหนูดี แล้วกันนะ ตอนนี้หนูดีก็ยังไม่ลงมาเลยดู ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะนี่ตัวจริงเลย มันมาจากไหนก็ไม่รู้ ดูดิ ดูดีเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ10 ประมาณ25 วันแล้วนะที่เราได้อยู่กับมันเนี่ยครับผม
น้องไม่ยอมไปไหนนะคะ
นี่ฮะ นี่
อย่าให้ดูอย่าให้เล่นกับน้องนะคะ
ครับผมถ้าใครกดติดตามแล้วก็กดไลค์อ่ะ มาบ้านผมได้เลยนะบ้านผมอยู่ที่บ้านวัดตะดงครับผม
นี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด100 วันโดยกลายร่างเป็นนกแก้วโดยกลายร่างเป็นนก
เออ
ข้อดีมากๆเพราะเราสามารถบินได้ไม่จำกัด
เสร็จ อันนี้ครับผม ดูหนูดีสิ
ก็มีบ้านมีเลือด
หนูดี
คนน้องชอบนะคะ
เออได้เดี๋ยวดูครับ
ได้เลยโดยวันนี้ผมจะต้องมาเอาชีวิตรอดใน
ดูดีหนูดีหนูดี ขอเกาหัวหน่อย
หนูดีชอบอ่ะพี่การ์ด
ดูดีสิน่ารักอ่ะ หนูดีกลัว หนูดีกลัวจะเล่นกับมันอย่างนั้นทำไมอ่ะ มันก็กลัว
ก็จะถูกฆ่าทิ้งทันทีแถมยังมีพนักงานตกปลาอีกหนึ่งคนที่ถ้าเกิดเจอนกอยู่บริเวณป่าไม้หรือบินลอยอยู่ตามแม่น้ำก็จะถูกฆ่าทิ้งเช่นกันและทางออกของศูนย์ฝึกนี้ก็ยังมีพนักงานเฝ้าอีกหนึ่งคนอีกด้วยถ้าเกิดเจอนกแก้วที่คิดจะออกจากที่นี่ก็จะถูกปืนไฟยิงใส่คอกนกตายทันทีทำให้เรานั้นไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆ
ดูดี เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดูดี ดูดี
ผมจะ
อ้าวไม่พอแล้วอ่ะ
100 วัน